โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอยู่ในเกม Bomb Crypto กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสรุป รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเกม Bomb Crypto นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลงทุนกับเกม Bomb Crypto ในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของราคาเหรียญนะครับงบเข้าตอนนี้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุน สิบห้า ตัวเนี่ยจะต้องใช้เงินกี่บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดสุ่มตัวละครแล้วได้ common ล้วน สิบห้า ตัวเลยเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับรายได้อยู่ที่วันละกี่บาท อาร์ โอ ไอ อยู่ที่กี่วันนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ที่มีตัวแบกแต่ว่า อาร์ โอ ไอ ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เงินอยู่ที่วันละกี่บาทนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาสรุปให้ฟังกันเนาะ อ่าก่อนอื่นนะครับผมก็บอกก่อนเนาะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการลงทุนกับเกมบอมไปเนี่ยเก้าหน้าจอนะครับ ซึ่งแต่ละจอเนี่ยผมก็คืนทุนไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ มีอยู่สองจอล่างนี้นะครับที่ยังไม่คืนทุนเนาะก็คือยังไม่เคยกดเคลมเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับอ่ะเหรียญก็ถึงแล้วแหละนะครับ มันก็ห้าสิบละ อันนี้ก็สี่สิบละนะครับ แต่ว่าผมก็รอให้ครบแปดสิบเนาะถึงจะค่อยเคลมออกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ อ่าโดนแท็กหรือว่าภาษีเนี่ยน้อยลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ภายในเก้าจอนี้เนี่ยผมจะมีอยู่หนึ่งจอนะครับที่เป็น Common ล้วนสิบห้าจอก็คือจอที่สองตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จอนี้ก็ลงทุนไปนานละ แล้วก็คืนทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อตอนนี้ผมก็เปิดบอทไว้อยู่ใน เครื่องเซิร์ฟเวอร์ นะครับผม ก็อันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาแนะนำนะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เปิดบอทไว้ ในเครื่องของตัวเอง เพราะว่าบอท เก้าจอเนี่ยคอมผมมันไม่ค่อยไหวนะครับ ผมเลยย้ายมาเปิดอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยผมก็ทำการรีโมทไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ผมได้เช่าไว้นะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะเช่าเซิร์ฟเวอร์แบบผมเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเลือกเอ่อผู้ให้บริการดีๆนะครับ เพราะว่าการที่เราไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแน่นอนนะครับว่าผู้ให้บริการเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาหรือว่าทำอะไรเราได้ตลอดเนาะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับว่าเป็นคอมที่เราใช้อยู่กับตัวเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องรับความเสี่ยงกันด้วยเนาะ เอ่อสาเหตุที่ผมย้ายไปเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็หนึ่งเลยแหละ เพราะว่า คอมผมมันไม่ค่อยไหวนะครับ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยก็คือผมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ เพราะว่าผมก็กลัวว่าคอมของผมเนี่ยมันจะพังไวนั่นเองนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้เซิร์ฟเวอร์เนาะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญของเกม Bomb Crypto กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับราคาเหรียญของเกม Bomb Crypto เนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าเรามา มองจากกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าตอนนี้ เอ่อเกมบอมเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ก็ราคาเนี่ยลงมาตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ลงมาจนถึง สามสิบเจ็ด บาทณ ปัจจุบันนะครับทำให้งบเข้าในการเล่นเกมบอมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ถ้าใครที่จะลงทุนเปิด หนึ่ง หน้าจอ สิบห้า ตัวเนี่ย ตอนนี้ก็ใช้เงินประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่า ก่อนที่เพื่อนๆจะไปลงทุนเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเปิดในส่วนของรายได้แต่ละวันให้ดูนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้เช็คเนาะว่ารายได้แต่ละจอเนี่ยมันอยู่ที่วันละกี่บาทนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเสถียรสุดละเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ bomb roi netify app นะครับอ่าค่อนข้างที่จะเสถียรสุดละ อ่ะเนี่ยผมก็จะให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเนาะ ไอ ดี ที่คืนทุนไปละเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณวันละร้อยกว่าบาทนะครับนี่อ่ะอันนี้ ไอ ดี ที่สองนะเป็น ไอ ดี ที่ได้ Common ล้วนนะครับก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ งอกจอหรือว่าลงทุนเข้าเกมบอมในช่วงนี้เนี่ยแล้วได้ Common ล้วนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้เงินต่อวันเนี่ยประมาณ เยอะกว่านี้หน่อยนึงก็อาจจะเป็นประมาณวันละหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ผมเดานะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็สำหรับจอล่างๆนี่เห็นไหมจะมีอยู่สองจอนะครับที่ผมยังไม่เคยเคลมเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับอ่ะแล้วก็เพิ่งลงทุนไปเมื่อไม่นานนี้ด้วย นะครับแต่ว่าทั้งสองจอนี้เนี่ยมี super rare เป็นตัวแบกนะครับสำหรับสองหน้าจอนี้เนาะแล้วก็เนี่ยผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะอันนี้เนี่ยเป็นจอที่เจ็ดนะครับผมลงทุนไปประมาณปลายเดือนมกราเนาะก็สำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยไม่ใช่ ไอ ดี ที่เป็น Common ล้วน สิบห้า ตัวนะครับเป็น ไอ ดี ที่มีตัวแบกนะมีตัวสีอยู่ภายในทีมด้วยนะครับแต่ว่าได้รับรายได้ต่อวันอยู่ที่วันละเท่านี้เองเพื่อนๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทซึ่งต้องถือว่า น้อยมากนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมถือว่ามันน้อยมากๆนะครับก็ถ้าใครที่ จะลงทุนในช่วงนี้เนี่ยก็ คิดตัดสินใจดีๆเนาะเพราะว่าราคาเหรียญช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข่าวหรือว่าไม่มีอะไรทำให้ราคาเหรียญเนี่ยมันพุ่งกลับไปหรือว่ามูลกลับไปเหมือนแต่ก่อนนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะลงทุนผมก็แนะนำให้รอจนกว่าทางเดฟหรือว่าทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาอัปเดตระบบหรือว่าอัปเดตอะไรทำให้ผู้เล่นเนี่ยหันกลับมาสนใจในเกม Bomb Crypto มากกว่านี้นะครับรอให้ราคาเหรียญมันสูงกว่านี้อีกสักหน่อยนึงแล้วกันเนาะแล้วค่อยลงทุนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเล่นทั้งหมดเก้าจอนะครับรายได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ อันนี้เนี่ยคือมันจะเฉลี่ยมาให้เจ็ด เจ็ดรหัสนะครับแต่ว่าไอ้สองอันนี้เนี่ยมันจะยังไม่อ่าเฉลี่ยมาให้เนาะก็สองอันนี้เนี่ยผมตีกลมๆไปว่าได้สัก ไอ ดี ละสองร้อยแล้วกันเนาะก็เฉลี่ยรายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ต่อ เก้า หน้าจอนะครับผม ก็ถือว่าลดลงแหละ ลดลงกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยก็ประมาณ สามพัน สี่พัน เลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดมาแบบโห ครึ่งต่อครึ่งเลยอะ ก็ถ้าใครที่อยากจะลงทุนก็คิดดูก่อนนะครับ คิดดูดีๆก่อนเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีข้อสงสัยตรงไหน สามารถสอบถามผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบคอมเมนต์ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ